สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมากันอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่แปดนะคะกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้ววันนี้หาเสียงหน่อยนะคะนานๆได้เจอกันนะปะกันนะเห็นหน้าเห็นตาเห็นจมูกกันเนี่ยนะคะพี่น้องจ๋านะคะขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์กดหัวใจนะคะแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าคอมเมนต์ได้แต่ขอให้เป็นสร้างสรรค์นะคะพี่น้องนะในในการสร้างสรรค์หรือเป็นการตำหนิติชมแต่ในเชิงสร้างสรรค์ได้นะคะแล้วก็ขอโทษขออภัยนะคะในบางครั้งก็อาจที่จะทำอะไรที่ผิดพลาดไปพูดไม่ชัดไม่เคลียร์นะคะหรือว่าทำนายดวงไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งนะคะอันนี้คุณป้าหมอก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าการทำนายดวงนั้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแล้วก็ทำนายดวงโดยรวมนะคะพี่น้องจ๋าแต่ใครต้องการนะคะดูดวงให้ชัดเจนขึ้นนี่ก็ต้องดูดวงส่วนตัวตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะพี่น้องนะเออดูดวงลายมือลายเส้นนะคะพร้อมกับไพ่ยิปซีนะคะปกติห้าเก้าเก้าลดเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นดูครบจบทุกเรื่องดูดวงจนถึงสิ้นปีนะคะพี่น้องเพื่อที่จะจะได้วางแผนนะคะในโอกาสต่อไปนะยังอีกประมาณสี่เดือนกว่าๆก็จะสิ้นปีนะคะแล้วนั่นเองค่ะพี่น้องคะแล้วก็ใครต้องการเรียนดูดวงนะคะนะคะง่ายๆไพ่ยิปซีง่ายๆตามแบบฉบับของคุณป้าหมอก็มีโปรลดพิเศษอยู่เหมือนกันทัก ไอ ดี ไลน์นะโปรนี้นะคะลดส่งท้ายปีราคานี้ไม่มีแล้วนะคะขึ้นปีใหม่คุณป้าหมอจะปรับหลักสูตรนะคะและก็อาจที่จะค่าลงทะเบียนอาจมากกว่านี้นะคะพี่น้องขานะฉะนั้นใครต้องการที่จะเรียนนะคะทัก ไอ ดี ไลน์แล้วก็ถามรายละเอียดของหลักสูตรได้เลยการันตีนะคะว่าเรียนจบแล้วพี่น้องสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเป็นหมอดูมืออาชีพได้ทันทีนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะพูดมากเลยวันนี้นานๆได้เจอกันนะ เอาละค่ะพี่น้องคะมาทำนายกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะขออนุญาตจับไพ่แทนจำนวนสี่ใบนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอ่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยก็ขึ้นไพ่ดีจังนะคะแล้วไพ่ใหญ่ทั้งสองใบเลยนะคะแต่ว่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยหนักนะเป็นเป็นแม่ทัพแม่กองนี่เห็นไหมคะนี่นะคะแต่ว่าในส่วนของบริวารโดยเฉพาะบริวารนะคะผู้หญิงยังคงให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันอาทิตย์อยู่นะคะและก็พี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวปวดหัวปวดไมเกรนระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องคะนะแฮงแมนขึ้นและก็เดอร์โมนขึ้นนะความดันไขมันได้ด้วยนะคะพี่น้องคะบ้านหมุนได้ด้วยนะถ้าถ้าขึ้นแบบนี้แล้วก็มีความวิตกกังวลนะในเรื่องของบริวารนะคะบริวารคนรักคนในครอบครัวเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้เราต้องปรับที่ตัวเองนะการกังวลนั้นเนี่ยมันบ่อเกิดของความทุกข์นะคะพี่น้องจ๋าฉะนั้นแล้วไม่ได้สอนเนาะประสบการณ์คุณป้าเหมือนมีเยอะแยะมากมายนะคะที่จะบอกว่าถ้าเรามัวแต่กังวลนั้นเนี่ยปัญหาต่างๆไม่ได้จัดการแน่นะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันอาทิตย์ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่สามนะคะแล้วก็หนึ่งสองแปด สี่สามหนึ่งสองแปดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์นั้นบอกว่ายังไงอ่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะเริ่มเดือนใหม่เดือนกันยา หลายท่านมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่เปิดกิจการใหม่สอบงานติดถ้าว่างงานนี่เห็นไหมคะแล้วก็เรื่องของการเงินก็ตั้งดีขึ้นนะคะมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานและก็ควบคุมนะคะในเรื่องของกิจการการงานบริวารได้เป็นอย่างดีและก็บางท่านก็อาจจะปฏิบัติธรรมหาความรู้ใส่ตนเองนะคะเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นเขาเรียกว่าจากที่ผ่านมานั้นเนี่ยโดนอะไรหนักๆนะพี่น้องวันจันทร์ก็หันเข้าสู่ธรรมะรักษาใจนั่นเองนี่เห็นไหมคะพระฤาษีขึ้นฉะนั้นในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ดีเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะดีทุกเรื่องด้วยค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งเก้านะคะแล้วก็สี่เก้าค่ะหนึ่งเก้าสี่เก้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนมาดูกันนะจ๊ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นขึ้นไพ่พระศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองเข้าใจชีวิตเป็นสมถะสมดุลนะคะหาความรู้ใส่ตนเองหรืออบรมผู้อื่นนะคะนี่นะคะแล้วก็อาจที่จะเดินทางนะคะเออทุกอย่างประคับประคองโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะการเงินมีเงินหมุนเข้ามาต่อไปนี้มีเงินเหลือเก็บมีโชคมีลาภเข้ามาแล้วสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะสัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายนนะคะพี่น้องวันอังคารดวงเปิดเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขห้า สี่แล้วก็สอง สี่ค่ะห้า สี่ สอง สี่ค่ะพี่น้องจ๋าขอให้เห็นค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางวันว่าไงพุธกลางวันนั้นเนี่ยนะคะ หลายท่านเลยเนาะเออเดินทางบ่อยจังนะคะที่ผ่านมาและณเดือนนี้ก็ยังคงเดินทางอยู่โชคดีในเรื่องของบริวารคนรักคนในครอบครัวนะคะยังคงที่จะรักยังคงที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะเป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้ก็อาจที่จะไปโรงพยาบาลไปหาหมอนะคะไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแต่เป็นไปในทางที่ดีสำหรับหกดาบใครที่ไม่สบายอยู่เริ่มหายแล้วนะคะพี่น้องคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์การเงินก็ดีขึ้นเนาะสำหรับพี่น้องวันวันพุธกลางวันค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะก็อาจจะเป็นเลขที่บ้านก็ได้ค่ะนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่ง ศูนย์นะคะแล้วก็หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนมาดูกันนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับพุธกลางคืนนั้นว่ายังไงโอ้ยบ้างงานนะคะแต่งานดีกิจการเด่นนะคะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ถือว่าดวงเปิดเหมือนกันนะคะทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้นะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพเทวดาอำนวยพรให้พี่น้องวันพุธกลางคืนมีโชคมีลาภโชคดีในทุกเรื่องนั่นเองค่ะนะคะและก็ ที่จะทำบุญให้ทานนะคะเพื่อเสริมดวงของเราก็ได้นะคะในวันพรุ่งนี้บริจาคเลือดบริจาคโลงศพผ้าห่อศพก็จะหนุนดวงนะคะดวงเปิดนะคะให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นอย่างดีค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่ง แปด สี่ตัวนะคะมีเลขแปด สี่นะคะแล้วก็สองศูนย์ แปด สี่ สองศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยรวยนะพี่น้องวันพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันเกิดนะเริ่มเดือนเก้าเดือนกันยายนย่างเข้าสู่ราศีกันเนี่ยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีดวงเปิดเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของมรดกเรื่องของกิจการนี่เห็นไหมคะนี่นะคะการเงินเยี่ยมนะคะมีทั้งสิบเหรียญมีทั้งสามเหรียญมีทั้งหกเหรียญนะคะพี่น้องจ๋านะโชคดีนะคะในเรื่องทรัพย์สินมรดกและก็มีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินมีเครดิตแต่ก็ระมัดระวังนะคะเมื่อเรารวยก็จะมีคนที่จะขอความช่วยเหลือเราเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีและก็ในวันพรุ่งนี้อาจจะเดินทางชิลๆพักผ่อนเนาะเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดวันครอบครัวหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะเยี่ยมค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขมีคนส่งข่าวก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะมีคนมอบให้ส่งให้ก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรเลขหนึ่งศูนย์สามหกค่ะหนึ่งศูนย์สามหกค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนมาดูกันนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันศุกร์นะคะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางอย่างหรือเปล่าคะเช่นที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะหรือโยกย้ายตำแหน่งงานแต่ว่าเป็นไปในทางที่ดีในวันพรุ่งนี้มีความเซ็งนะแอบเซ็งกับบริวารนะหรือไม่ไปทำงานและอยู่กับบ้านแล้วก็เซ็งนะคะลูกหลานบุตรหลานคนรักเนี่ยอย่าเซ็งค่ะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าต้องปรับที่ตัวเองนะคะส่วนเรื่องเงินอ่ะดีเยี่ยมนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะอะไรที่เราทำเอาไว้ก่อนหน้านี้จะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะนะคะมีเงินหรือไปถึงดวงดาวทุกเรื่องประสบความสำเร็จทีละเรื่องนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะพี่น้องจ๋าถือว่าไพ่ก็ออกมาดีเหมือนกันเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งสี่นะคะและก็แปดเจ็ดหนึ่งสี่แปดเจ็ดค่ะขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะจับเหรียญให้พี่น้องวันเสาร์หน่อยสิขอบคุณพี่น้องวันเสาร์นะคะน่ารักมากเลยนี่น่ารักเนี่ยถ้าให้ค่ากาแฟป้าหมอมา <laughs> นะถูกเลขหน้าไพ่นะให้กาแฟค่ากาแฟป้าหมอให้ค่ากาแฟโอ้ยชื่นใจนะคะได้กินกาแฟไงนะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะเออพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็อาจจะได้รับข่าวดีได้เฉลิมฉลองนะคะเฉลิมเอ่อเฉลิมฉลองความสำเร็จพี่น้องวันเสาร์วันพรุ่งนี้เตือนในเรื่องของอารมณ์อย่าเป็นเด็กๆอย่าเป็นเด็กดื้อนะคะอย่าดื้อรั้นนะนี่อย่างนี้นะคะไม่ได้เลยจะทำให้เสียการอย่ายุ่งเรื่องเพื่อนนะคะ มันจะติดดาบติดกับนะคะพี่น้องคะแปดดาบเนี่ยนะคะนั่นหมายความว่า ถ้าเรายุ่งเรื่องเพื่อนเราก็จะรับตอบแทนเขานี่ว่าอย่างนั้น ส่วนในเรื่องสุขภาพก็ยังคงที่จะต้องระมัดระวังนะ บางท่านก็ปวดนุเอ่อโทษนะคะปวดเนื้อปวดตัวนะคะ เอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตา บางท่านมินเมว่าจะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ต้องระมัดระวังค่ะนะคะ ในวันพรุ่งนี้ แต่มีเรื่องราวดีๆเนาะในวันพรุ่งนี้เนี่ยฉลองกันนะสนุกสนุกนะเอาว่าอย่างนั้นนะ อาจจะฉลองในความสำเร็จของหน้าที่การงาน หรือทำยอดขายถึงก็ได้นะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะ มีเลขหก แปดนะคะ แล้วก็สามหนึ่งค่ะหก แปด สาม หนึ่งค่ะ พี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะ เอาละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเอาไว้นะคะ พี่น้องคะอย่าขี้ป่วยเหมือนคุณป้าหมอนะแต่ตอนนี้คุณป้าหมอดีขึ้นเยอะแล้วล่ะค่ะ ดูแลตัวเองนะคะมันถึงจะดีนะ ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ